รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการเปิดฟ้าอยู่กับโมโมนิชารังคศิริอีกเช่นเคยทางททบห้าค่ะ เรื่องราวข่าวสารสาระท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรมประเพณี อีกทั้งยังมีข่าวสารเกี่ยวกับหน่วยงานภาครัฐมาฝาก โครงการต่างๆที่ภาครัฐทำล้วนทำเพื่อประชาชนค่ะ และสำหรับวันนี้โมโมจะมีข่าวสารอะไรมาฝาก เดี๋ยวตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชนหรือ เอ็น ไอ เอ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวจัดพิธีมอบรางวัล Prime Minister Award สองพันยี่สิบห้า เพื่อเชิดชูเกียรติผู้ประกอบการสตาร์ทอัพ ผู้พัฒนานวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน และพันธมิตรความร่วมมือด้านนวัตกรรมระดับโลก โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภชัย ปทุมนากุล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวเป็นผู้แทนนายกรัฐมนตรี และประธานในพิธี พร้อมมอบรางวัล Prime Minister Award สองพันยี่สิบห้า โดยดรกฤษภกาบุญเฟื่อง ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ เอ็น ไอ เอ กล่าวว่า
ก็ทุกปีนะคะเราจะมีการจัดรางวัลนะ Prime Minister Award สำหรับตัวของ Startup ไม่ว่าจะเป็น Startup of the Year ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรางวัล Sustainability แล้วก็รางวัลเรื่องของ Global Innovation Partnership นะทุกปีเนี่ยเราจะมองเห็นแล้วว่าการเติบโตของระบบนิเวศนวัตกรรมโดยเฉพาะเรื่องของระบบของการส่งเสริม Startup เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ฉะนั้นในแต่ละปีเราก็จะมีรางวัลให้กับคนที่เป็น Startup of the Year ใครที่ผล performance โดดเด่น หรือว่าคนที่สนับสนุนเป็นนักลงทุนที่โดดเด่น หรือว่าเป็นคนที่สามารถเติบโตสู่ global ได้ดีนะ หรือคนที่เป็น Big Brotherhood ที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่ มาช่วยเรื่องของตัว support ecosystem อย่างปีนี้แน่นอนที่สุดนะ อย่าง Inc ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง Human Capital แล้วก็เรื่องของ Future Park ก็มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อน ปตทเองนะ เอ ทู ดี Venture ไม่ได้พูดจบนะ ปีนี้เยอะมากๆจริงๆสำหรับคนที่มีส่วนสำคัญ เราเห็นนะเรื่องของ global partnership เนี่ยปีนี้เนี่ยเราให้กับ Vienna Business Agency เพราะว่าเป็นคนที่ทำเรื่องการส่งเสริมสตาร์ทอัพกับเราทุกปี และทุกปีนะจะมีโควต้าให้สตาร์ทอัพไทยเป็น land ที่เวียนนา ส่วน Y Nature นะของเกาหลีเอง ซี อี โอ ก็ให้เกียรติบินมาเองรับรางวัลนะก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ลงทุนทั้งสตาร์ทอัพในไทยและสตาร์ทอัพต่างประเทศ รวมถึงในการส่งเสริม จะเห็นนะว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่เราเชื่อว่าจะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการส่งเสริม ecosystem ด้านสตาร์ทอัพส่วนรางวัลเรื่อง Sustainability เราก็เห็นนะทั้งแม่ฟ้าหลวงแล้วก็วันนี้ท่านอธิบดีกรม Climate Change ท่านก็ให้เกียรติสำนักงานมารับรางวัลด้วยตัวเอง ฉะนั้นรางวัลนี้เราถือว่าเป็นการเชิดชูเกียรติ รางวัลนี้นะเราทำนะทั้งหมดเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ เก้า แล้ว เราถือว่าทุกท่านที่ได้รางวัลนั้นมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อน Startup Ecosystem ในประเทศไทยด้วยกันค่ะ เรื่องของรางวัลเนี่ยนอกเหนือจากเชิดชูเกียรติผู้ที่สมควรได้รับรางวัลแล้วนะ เรายังมองว่ารางวัลนี้จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชนนะหรือว่าคนในปัจจุบันที่ทำธุรกิจอยู่ท่านอาจจะมีความท้อในการธุรกิจแน่นอนที่สุดการธุรกิจทุกอย่างไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่เมื่อวันหนึ่งที่ท่านก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้จนวันหนึ่งท่านประสบความสำเร็จท่านจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีคนอื่นฉะนั้นนะทุกวันนี้คนที่รับรางวัลวันนี้คือ role model ที่จะส่งต่อไปให้น้องคนรุ่นใหม่ และสักวันหนึ่งนะไม่แน่นะห้าหรือหกปีสิบปีอย่างนี้ไป น้องที่รับฟังตรงนี้ท่านอาจจะเป็น role model รับรางวัลในวันนี้ให้กับคนอื่นต่อไป เราเชื่อว่านะประเทศไทยเราเนี่ยเป็นจุดที่น่าส่งเสริมการลงทุน เรายังเชื่อมั่นในสตาร์ทอัพของไทยว่าจะมีโอกาสในการเติบโต ฉะนั้นนะแรงบันดาลใจนี้จะส่งต่อจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง จากคนแต่ละรุ่นเพื่อให้สตาร์ทอัพของไทยนั้นเติบโตและเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ
นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ โดยได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวง และเข้าห้องทำงานชั้น สี่ สักการะพระพุทธรูปประจำห้อง ก่อนจะพบกับคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข หน่วยงานในกำกับที่มาให้การต้อนรับและแสดงความยินดี เผยชื่นชมและเชื่อมั่นในศักยภาพบุคลากรสาธารณสุข และพร้อมสนับสนุนการขับเคลื่อนนโยบาย สร้างความเข้มแข็งให้ระบบสาธารณสุขไทยอย่างเต็มที่ ทั้งสุขภาพดิจิทัล เศรษฐกิจสุขภาพภาระค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพแรงงานต่างชาติ ปราบการกระทำผิดกฎหมายด้านสุขภาพ พร้อมดูแลขวัญและกำลังใจคนทำงาน โดยนายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า
ช่วงเวลาที่ดีที่ได้รับใช้ประเทศรับใช้ประชาชนมีการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างหลายๆองค์เป็นสิริมงคลรู้สึกเป็นเกียรติมากกว่าที่ได้ทำงานร่วมกับอาจารย์หมอแล้วก็ท่านผู้บริหารของกระทรวงในทุกๆท่านที่มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วสั้นๆเนี่ยเราก็จะโฟกัสในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีให้มากขึ้นในการเข้ามาดูแลรักษาผู้ป่วยแม้กระทั่งในเรื่องของการ preventive เรื่องของ economy ต่างๆที่เราจะดูเรื่อง wellness เรื่องเศรษฐกิจต่างๆให้สอดคล้องกับนโยบายของท่านนายกด้วยอีกส่วนหนึ่งที่ลืมไม่ได้แน่นอนก็คือการดูแลหมอพยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์บุคลากรทางสาธารณสุขให้มีความเป็นอยู่ที่พร้อมในการออกไปดูแลสุขภาพของประชาชนชาวไทยให้เต็มความสามารถนั่นหมายความถึงการดูแลในเรื่องของการเป็นอยู่การใช้ชีวิตเรื่องใดที่เป็นเรื่องดีเป็นประโยชน์กับประชาชนไม่ใช่แค่เรื่องสามสิบบาทเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องดีๆเนี่ยเดี๋ยวร่วมทำงานกับผู้บริหารทุกท่านแล้วเราเชื่อว่าสิ่งดีๆมีต่อแน่นอนเมื่อมาทำหน้าที่ก็ต้องทำให้เต็มความรู้ความสามารถจะไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานแต่จะมาช่วยทลายอุปสรรคให้กับคุณหมอทุกๆท่านผู้บริหารกระทรวงทุกท่านเพื่อให้ประชาชนไทยเนี่ยมีสุขภาพดี
แต่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือช่วยคนอื่นเนี่ยมันต้องอยู่ที่ตัวเขาไม่ได้อยู่ที่คนอื่น โครงการนี้เป็นโครงการที่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบส่วนใหญ่แล้วก็คือเป็นการอบรมให้ความรู้แต่ว่าครั้งนี้เราจะเน้นเรื่องของการนำหลักธรรมะมาสอนเราทำงานช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย ทุกคนมักเจอปัญหา เราก็เลยมองว่าเอาเรื่องของสตินวัตกรรมเนี่ยมาช่วยให้เขามีพื้นฐานมีความรู้ในการที่จะพัฒนาองค์กรแล้วก็ตัวเขาเพื่อให้คนป่วยที่อยู่ในพื้นที่ รับการดูแลช่วยเหลือที่ที่ดีขึ้นแล้วก็มีคุณภาพ ดีใจนะคะที่ทุกคนเห็นความสำคัญ เพราะตอนแรกก็ยังคิดว่าเอ๊ะ นิมนต์พระมาสอนแล้ว ทุกคนจะรู้สึกยังไง แต่ปรากฏว่าผลตอบรับดีมาก แล้วก็โครงการนี้เราเชิญผู้นำของแต่ละภาคมาสังเกตการณ์ด้วย ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยว่าอยากให้ทำโครงการแบบนี้ในทุกภาคค่ะ ปีหน้าเราจะไปแบบลงเป็นโซนภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก แล้วก็รวมทั้งภาคใต้ กิจกรรมที่เราทำเนี่ย นอกจากที่พวกเขาได้อบรมความรู้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการรวมกลุ่มประเมินศักยภาพคนพิการที่เขาค้นหาอย่างเช่น บางคนป่วยมาสิบกว่าปีไม่มีบัตรคนพิการ ก็จะมีการติดต่อทำกิจกรรมคือประเมินประเมินความพิการให้เขา แล้วก็ลงเรื่องของการช่วยเหลือครอบครัวคนพิการ ครอบครัวเนี่ยเป็นสังคมที่สำคัญที่สุดของคนพิการทางจิตนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดครอบครัวเนี่ยเปิดโอกาสให้น้องๆมาออกสู่สังคมทำเกมร่วมกับเราแล้วก็เข้าใจว่าต้องดูแลเขาแบบไหนอย่าปล่อยให้เขากลายเป็นคนเร่ร่อน ปล่อยให้เป็นภาระของคนอื่นนะคะ ดูแลเขามาเชื่อมโยงการทำงานร่วมกับเครือข่ายที่อยู่ในพื้นที่เขาจะช่วยทำให้คนป่วยเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วขึ้น เรามาสนับสนุนซึ่งกันและกันเพื่อเป้าหมายเดียวกันคือให้คนพิการทางจิตมีที่ยืนในสังคม มีงานทำมีรายได้ แล้วก็เขาจะไม่เป็นภาระของใคร จริงๆต้องบอกว่าทุกวันนี้ทุกคนมีสิทธิ์ป่วย นะคะเมื่อแต่ว่าไม่มีใครอยากป่วย เมื่อป่วยแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือเขาเนี่ยสามารถพัฒนาปรับปรุงตัวเองได้รักษาและหายได้ คนที่แบบเล่นสื่อเล่นไลน์เล่นอะไรต่างๆอันนี้สำคัญมาก ไม่ควรจะคิดบูลลี่คนอื่น คือคิดไตร่ตรองให้ดีก่อน เพราะบางที การบูลลี่คนอื่นเนี่ยมันทำร้ายจิตใจเขามาก เออเป็นแผลทางกายมันรักษาง่ายนะ แต่แผลทางใจอ่ะมันใช้เวลานาน ก็ฝากว่าคนเราเนี่ยทุกคนในสังคมทุกวันนี้อยากให้อยู่กันแบบแบ่งปันแล้วก็ที่สำคัญไม่ดูถูกกัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ถ้ารู้เขาป่วยแนะนำเขานะคะ ว่าการดูแลคนพิการทางทางจิตเนี่ยคือไปพบแพทย์แล้วมีระบบเรื่องการฟื้นฟูค่ะ ต้องขอขอบคุณกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่สนับสนุนงบประมาณทำให้ ทางสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยได้มีโอกาสนะคะทำกิจกรรมดีๆเพื่ออาสาสมัครและคนพิการทางจิตและครอบครัวให้กลับมาอยู่ในสังคมได้ขอบคุณกรมสุขภาพจิตและก็โรงพยาบาลจิตเวชนะคะต่างๆที่สนับสนุนทุกครั้งที่สมาคมไป โรงพยาบาลศรีธัญญาต้องบอกว่าให้สถานที่ทำงานให้กับ สมาคมนะคะแล้วก็โรงพยาบาลจิตเวชพิษณุโลกนี่ก็ให้พื้นที่สำหรับเป็นที่สำนักงานของคนพิการทางจิตหรือว่าเครือข่ายภาคเหนือนะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็ยังมีในส่วนของเรื่อง องค์กรเอกชนที่เข้ามาอย่างเช่นบริษัทสยามแก๊สร้านทองแม่สายใจอย่างเงี้ยค่ะต้องขอบคุณจากใจจริงค่ะ
สตินี้เป็นเครื่องระลึก เป็นธรรมะชุดที่มีอุปการะมากคือสติปัญญา จะเป็นแกนนำที่ตื่นรู้ได้ก็ต้องอาศัยสติปัญญานี่แหละมาเป็นธรรม เพื่อการพัฒนาตัวเอง เพราะสติเป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่ในโลก เมื่อสติมีก็แสดงว่าเรากำลังตื่นขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ขาดสติกำลังหลับไหลอยู่ ยิ่งถ้ามีรัตนะอันเรียกว่าปัญญานั้นด้วยแล้ว ก็ยิ่งสมบูรณ์แบบกับการที่จะเป็นแกนนำที่ตื่นรู้ที่เพียบพร้อมไปด้วยสติปัญญา เพราะปัญญาเป็นรัตนะของคนทั้งหลาย ฉะนั้นเราคือหนึ่งในคนทั้งหลายคือแกนนำที่จะทำหน้าที่เพื่อการช่วยเหลือผู้บกพร่องทางจิต ก็จะเป็นที่จะต้อง รู้จักสติปัญญาจึงจะไปช่วยผู้เหลือผู้อื่นได้
รักษาใจตัวเองให้ดีก่อน ถ้าใจเราบอบช้ำเนี่ย การไปดูแลผู้อื่นมันก็ลำบาก เพราะใจเรายังไม่ดีเลย เราจะไปดูแลผู้อื่นได้ยังไง เพราะฉะนั้นสติถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
การทำงานจิตอาสาการใดที่ไม่มีผลกำไร ไม่มีผลประโยชน์ มันมีขวากหนามและอุปสรรคเสมอ ขอให้ทุกคนไปด้วยพลังศรัทธาที่ไม่มีวันหมด ไม่มีวันเหือดหายไป รวมทั้งขอให้แรงสนับสนุนจากทุกภาคส่วน ก็เป็นน้ำที่เติมไปเรื่อยๆ อย่าให้น้ำนั้นเหือดแห้งค่ะ
ฝากทุกท่านนะคะในการให้การสนับสนุนนะคะกลุ่มคนเปราะบางนะคะหรือกลุ่มคนต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้กลุ่มเหล่านี้นะคะได้มีแรงบันดาลใจนะคะในการที่จะ ดูแลตนเองนะคะมีความเข้มแข็งนะคะในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปในสังคมได้อย่างเป็นปกติค่ะ
คนที่มีสภาพจิตใจมีความบกพร่องทางจิตเนี่ยเขาจะพูดวกไปวนมาเหมือนกับเราเนี่ยทำให้เราเนี่ยรำคาญอะไรเงี้ยนะคะแต่เราต้องรำคาญไม่ได้ฉะนั้นเราต้องตั้งจิตให้แน่วแน่ว่าเออเราจะพยายามช่วยเขานะช่วยเขานะ
ได้อะไรเยอะที่จะสามารถเราจะไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ให้มันเย็นลงขอขอบคุณกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแล้วก็กระทรวงพมนะคะที่ สนับสนุนทุกๆด้านให้กับสมาคมนะคะส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้บกพร่องทางจิตนะ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้ได้รับการศึกษาส่งเสริมอาชีพการมีงานทำและพัฒนาคุณภาพชีวิตตัวเองได้อย่างมีความสุขค่ะ
พี่จะชักชวนคนที่มีใจนำในการทำงานแล้วก็จิตอาสาก็จะตามมา เหมือนว่าบางคนอะถ้าเขาไม่พร้อมแล้วก็ไม่มีใจตรงเนี้ยคือพี่ก็จะให้คือให้โอกาสเขาไปทบทวนนิดหนึ่งว่าเขาพร้อมที่จะมาทำเพราะการทำงานอะเราเอาใจล้วนๆ
ก็ได้เรื่องสตินะคะการมีสติในการทำงานนะคะ ซึ่งจะนำไปใช้กับผู้บกพร่องทางจิตนะคะของชมรมค่ะ
ทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นนะคะอะไรที่หนูจะทำได้เพื่อสังคมอะไรที่หนูหนูคิดว่าเออหนูทำได้หนูก็จะทำค่ะ
ขอให้กำลังใจกับผู้ที่เป็นแกนนำในการทำหน้าที่เหมือนดุจดังพระโพธิสัตว์ที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังทุกข์ยากโดยเฉพาะความบกพร่องทางจิตใจ การเป็นกำลังใจที่ดีเรานี่แหละที่จะสามารถที่จะช่วยเป็นส่วนหนึ่งในฐานะแกนนำไปช่วยผู้อื่นให้ได้มีกำลังใจในการอยู่ในโลกใบนี้อย่างมีความสุข และขออำนวยอวยพรให้พระรัตนตรัยคุ้มครองรักษาให้ท่านเป็นผู้มีสติมีปัญญาดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงทุกคนทุกท่านเถิดเจริญพร
บางคนก็ไม่เชื่อว่าลูกตัวเองทำได้
มันสามารถต่อยอดไปเป็นอาชีพได้ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชูศักดิ์จันทยานนท์นะครับ นายกสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยนะครับ แล้วก็เป็นประธานมูลนิธิออทิสติกไทยครับ เรามีน้องๆที่เป็นกลุ่มของออทิสติกนะครับ แล้วเราค้นพบว่ากิจกรรมด้านศิลปะเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาเขาได้อย่างเต็มที่เลย แล้วก็เต็มศักยภาพ เพราะฉะนั้นกลุ่มของมูลนิธิออทิสติกไทยเนี่ยก็ได้ริเริ่มโครงการชื่อว่า Art Story by Autistic Thai ซึ่งเป็น Social Enterprise ด้วย แล้วก็มาตั้งมา เจ็ดแปด ปีแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จมากในการที่จะยกระดับเรื่องของศิลปะนะครับ งานด้านศิลปะของเด็กออทิสติกเนี่ยจาก Art Therapy หรือว่าศิลปะบำบัดเนี่ยไปสู่ Art Development หรือว่าศิลปะเพื่อการพัฒนา แล้วก็ยกระดับไปสู่อาชีพ แล้วก็การทำงาน นั่นหมายความว่า From Art Therapy to Product นะครับ เราก็จะมี Product ที่มาจากผลิตภัณฑ์ฝีมือการออกแบบของน้องๆออทิสติก เราก็ได้รับเสียงตอบรับจากลูกค้ามากมายเลยศิลปินเนี่ยเป็นได้ทุกคน ทุกคนก็เป็นศิลปินได้ เพราะทุกคนจะมีแบบแผนของตัวเอง มีผลงานที่เป็นผลผลิตของตัวเอง ตามความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาจุดเด่นของออทิสติกเนี่ยนะครับมาแล้วก็มาพัฒนา ซึ่ง ในกลุ่มที่เราทดลองทำประมาณ สามสิบ กว่าคน สี่สิบ คนเนี่ยเราจัดคอร์สให้เลย สิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือความสุขของน้องๆที่ร่วมโครงการ เราตั้งใจว่าเราจะทำเป็น season นะครับ ก็จะมี season สอง season สาม ไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ต่อไปก็จะให้โอกาสกับเด็กในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกล เพราะว่าตอนนี้มูลนิธิเนี่ยก็ได้ทำแพลตฟอร์มระบบเรียนรู้ออนไลน์ไปแล้ว เรากำลังสร้างสังคมที่เป็น Inclusive Society ไม่ได้เฉพาะเด็กพิเศษ น้องทั่วไปก็มาเรียนรู้กับเราได้ เรากำลังสร้างกิจกรรมดีๆ เพื่อพัฒนาพัฒนาการเด็กไปด้วยกัน แล้วก็พัฒนาการยอมรับในเรื่องของความพิการหรือคนพิการ ต่อไปคนพิการหรือคนออทิสติกก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไม่ถูกแยกออกมาจากสังคมนะครับ วันนี้เราพิสูจน์แล้วครับว่าเราสามารถต่อยอดไปได้ทั้งการสร้างงาน การสร้างอาชีพ แล้วก็การสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับให้กับเยาวชนออทิสติก ตัวอย่างชัดๆเลยก็คือมีบริษัท เอกชนเนี่ยมาจ้างงานน้องๆเป็นศิลปิน นะครับ มีการจ่ายเงินเดือนให้ นะครับ แล้วก็ไปเป็นพนักงานด้านการออกแบบ นะครับ ไปทำงานศิลปะ ไปเป็นศิลปิน อันนี้ถือว่าเราสร้างงานสร้างอาชีพได้ ในนามของสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยนะครับ ต้องขอขอบคุณกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ บริษัทออทิสติกไทยวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด แล้วก็แบรนด์ Art Story by Autistic ไทยนะครับ ที่สนับสนุนการดำเนินโครงการนี้นะครับ จนประสบความสำเร็จ แล้วหวังว่าในอนาคตคงได้ทำงานร่วมมือกับ partner ตัวต่างๆเพิ่มมากขึ้นครับ
It's okay to be artist ก็คือใครก็สามารถเป็น artist ได้ ศิลปะกับออทิสติกอะครับผมมันมีความ connect กันด้วยสัดส่วนเนี่ยเยอะมาก มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาสามารถสื่อสารความเป็นตัวเองครับออกมาได้อย่างชัดเจนมากๆ ผ่านผลงานศิลปะ ซึ่งจริงๆแล้วศิลปะเนี่ยมันไม่ได้จำกัดว่าจะต้องสอนแต่เด็กพิเศษเนาะแต่กับคนธรรมดาเนี่ยมันก็สามารถฮิลได้สามารถฟื้นฟูเขาได้ด้วยเหมือนกัน การที่เราทำ exhibition นี้ขึ้นมาครับเราก็เลยอยากจะให้เป็นสะพานที่แข็งแรงที่จะเชื่อมโยงให้ทุกคนได้เข้ามาเห็นผลงานของน้องๆ แล้วก็จะได้รับแรงบันดาลใจดีๆ จากตัวพวกเขาเนี่ยกลับไป เราก็จะจัดที่ River City โถงด้านล่างเลยฮะวันที่ สี่ ตุลาคมถึง สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับใครที่คิดอยากจะมีฝันทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมให้มาดูนิทรรศการนี้และอยากได้ inspiration ดีๆอย่างเงี้ยฮะกลับไป ใครยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรหรือชอบแบบไหนก็ครอบครัวก็สำคัญมากว่าถ้าเราช่วยกัน support แล้วก็ช่วยกันผลักดันเนี่ยครับก็จะมีสิ่งดีๆกลับมา บางคนอาจจะเตือนตัวเองแล้วว่าเฮ้ยตัวเองเราชอบอะไร หรือว่าไม่ชอบอะไร แต่ว่างานนี้อย่างน้อยก็ยังสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ทำให้ทุกคนได้มี energy ดีๆ กลับไปนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยนะครับที่ทำให้ได้มีโปรเจกต์ดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นมา
ครูดิวนะคะ สุทธิภากรแซ่เตียวค่ะ เป็นครูสอนศิลปะนะคะ ประจำมูลนิธิออทิสติกไทยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ดูแลควบคุมการทำงานให้กับศิลปินออทิสติกจากแบรนด์ Art Story ค่ะ น้องๆส่วนใหญ่ที่ทำงานใน Art Story ค่ะ ก็จะเป็นน้องๆที่อยู่กับมูลนิธิ แต่ทีนี้เราก็เห็นว่าจริงๆแล้วกลุ่มบุคคลออทิสติกอ่ะเขาน่าจะมีความสามารถด้านนี้เยอะ เราก็เลยขยายพื้นที่ขยายโอกาสให้กับน้องๆที่อยู่ภายนอกนะคะ เราเริ่มจากในเขตกรุงเทพปริมณฑลก่อนนะคะ ก็เราก็หยิบยื่นโอกาสไปให้เขา ดูว่า น้องๆคนไหนสนใจงานงานอาร์ตงานศิลปะอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ดึงเข้ามาในร่วมในโครงการ ยากในเรื่องของ การค้นหา ค้นหาตัวตนของเขา บางคนอาจจะไม่ได้ถนัดวาด ไม่ได้ถนัดจับพู่กัน เราก็เปลี่ยนวิธีให้เขาเป็นการบีบสี สาดสีเทสีแทน แล้วเราก็เหมือนปรับมุมมองของเขาว่าจริงๆแล้ว เขาไม่จำเป็นต้องวาดเหมือน ไม่จำเป็นต้องวาดแบบ realistic มันก็เป็นผลงานเหมือนกัน ก็อยากจะ เป็นกำลังใจนะคะให้กับ กลุ่มผู้ปกครองของบุคคลออทิสติกนะคะ แล้วก็รวมถึงน้องๆออทิสติกที่ ชอบทำงานศิลปะด้วย คุณครูเชื่อว่า น้องๆทุกคนสามารถที่จะทำได้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงผู้ปกครองด้วยว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจ ตัดสินใจลายเส้น อย่าเพิ่งตัดสินใจความสามารถที่น้องมีตอนนี้นะคะ อยากจะให้ ผู้ปกครองเนี่ย พาน้องฝึกอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็น้องๆที่กำลังฝึกอยู่ก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะในการทำงาน ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ
ธิติวัฒน์ ดักศรีครับ ชื่อเล่นชื่อแซคครับ
อันนี้ภาพอะไรคะน้องแซค
อันนี้แกะกับหนูครับ มันเป็นตัวละครที่น่ารักครับ
ชื่อน้องดาวหวานค่ะ
รูปนี้ใช้เวลานานไหม
ไม่ไม่ค่ะ
ชอบไหมคะกับการวาดรูป
ชอบค่ะ สนุกค่ะ
ค่ะขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มาร่วมให้กำลังใจน้องๆ กลุ่มศิลปินออทิสติกนะคะ จากโครงการ It's Okay to be Artist เพราะทุกคนคือศิลปินนะคะอาอยากจะให้ทุกท่านมาร่วมชมผลงาน แล้วก็เก็บภาพความประทับใจไปด้วยกันนะคะ กับผลงานน้องๆทุกๆท่านค่ะ บ๊ายบาย
เด็กออทิสติกเนี่ยสามารถเรียนรู้แล้วก็ประกอบอาชีพได้ถ้าเรามีแพลตฟอร์ม หรือว่ารูปแบบที่เหมาะสม
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์จัดงานมหกรรมธงฟ้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิภาคจังหวัดลำพูนนำสินค้าอุปโภคบริโภค สิบ หมวดกว่า หนึ่งพัน รายการ ลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีสินค้าไฮไลท์ทั้งไข่ไก่น้ำตาลทรายน้ำมันปาล์มข้าวหอมมะลิและลองกองมาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพและเพิ่มทางเลือกในการซื้อสินค้าและเชื่อมโยงสินค้าจากผู้ประกอบการจังหวัดลำพูนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรโดยนายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในได้มอบหมายให้รองอธิบดีกรมการค้าภายในนางสาวยานีศรีมณีเป็นประธานในพิธีเปิดงานซึ่งกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการสนับสนุนกระทรวงพาณิชย์เพื่อเดินหน้าขับเคลื่อนโดยมีเป้าหมายสูงสุดคือทำให้ประชาชนมีความสุขภายใต้นโยบายไทยทำไทยใช้ไทยช่วยไทยในการดูแลราคาสินค้าให้เป็นธรรมคุ้มครองผู้บริโภคอย่างเท่าเทียมเพิ่มโอกาสทางการค้าและขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากเพื่อให้ทุกครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอันจะก่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องทั่วประเทศซึ่งงานจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณที่เอกชนบ้านแม่สารป่าแดดถนนลำพูนดอยติตำบลเวียงยองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนโดยได้รับความร่วมมือจากผู้ผลิตผู้ประกอบการกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตรายกลางและรายย่อย เอส เอ็ม อี และวิสาหกิจชุมชนนำสินค้าอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายทั้งนี้ภายในงานยังมีการจำหน่ายสินค้าไฮไลท์ในราคาพิเศษทุกวันอาทิไข่ไก่เบอร์ เอ็ม แผงละ เก้าสิบ บาทน้ำตาลทรายกิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาทน้ำมันพืชปาล์มขวดละ สี่สิบ บาทข้าวหอมมะลิ ห้า กิโลกรัมถุงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนอกจากนั้นยังเชื่อมโยงจากกลุ่มเกษตรกรลองกองกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาทและยังเชื่อมโยงสินค้าจากเกษตรกรและผู้ประกอบการจังหวัดลำพูนมาจำหน่ายในงานอีกด้วย
เรื่องราวข่าวสารสาระที่เป็นประโยชน์แบบนี้ยังมีอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ โมโมจะพาไปทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะ และสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว โมโมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ